รอยตีนเลยนะเลยบ้า รอยโล่งนะไม่รู้เลยนะ รอยตีนเลยนะ ตรงกันแล้วมันไม่รู้รอยเลยนะ อยู่ลึกมากนะ แบบสวัสดีครับผมนะอยู่กับผมเมฆสายเดินป่านะผมนะวันนี้ผมจะพาเพื่อนนะ มาหาสำรวจหน่อไม้นะผมนะ พวกไม้นวลแล้วก็หน่อไม้ลวกนะผมนะว่า วันนี้มันขึ้นหรือเปล่านะครับผมนะก็ ถ้าเพื่อนคนไหนชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะเพื่อที่มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผมนะ คลิปนี้ก็มีประโยชน์อีกหนึ่งคลิปนะครับผมนะที่ผมจะพาเพื่อน มาสำรวจหน่อไม้นะผมนะไออาหารจากในป่านะผมนะ ก็เป็นของธรรมชาติปีละครั้งนะผมนะที่ได้กินนะ ก็ตอนนี้ฝนก็ตกนะเราก็ออกเดินทาง ตอนนี้เราก็ เดินทางแล้วนะผมนะ ไปเดี๋ยวมันจะตกเยอะกว่านี้นะผมไปครับ นะผมนะผมเจอรูแล้วมั้งนะ รอยตีนเลยนะเลยบ้า รอยโล่งนะไม่รู้เลยนะ รอยตีนเลยนะ ตรงกันแล้วมันไม่รู้รอยเลยนะ อยู่ลึกมากนะ แบบเลยฮะ นี่เป็นทางลงนี่ปะลงมาที่เขานี่ แต่ทางมันไม่เตียนนะไอ้งูอ่ะ ดูเหมือนงูเลย เนี่ยมันรูนะ เนี่ยมันตัวอะไรอยู่ปะ รอยเตียนมากเลยเนี่ยแบบ รูเตียนมากเลยนะ มันดูนี่ รอยเท้าอะ รอยเท้านะ มีพวกรอยเท้าเม่นหรือเปล่านะ รอยเท้ามันตรงนี้เข้าไปนู่นนะ เอาเข้าไปนู้นนะไม่รู้รอยอะไร ไปดูดิ ที่หาหน่อไม้เลย ใช่จัด เห็นไหม นี่โคตรใจอะ หน่อใหญ่จัด แล้วก็นุ่ยนองนะ โอ้นะหน่อ วันนี้หน่อโหหน่อเบลอเลย นี่แค่โคนมันนะ ใหญ่จัดเลยนะ ป้องมันเลย ไม้นวลทั้งนั้นเลยนะ นี่เพื่อน นี่รอยตีนสัตว์นะเนี่ย รอยตีนพวกเก้งนะ ลูกหมากินเลยนะ รอยเยอะอยู่นะผมนะ มันนอนอะไรวะ ไม่พอเลยกินสัตว์ย่ำแล้วนะ ไม่รู้ว่ามันหากินเลยนะ ทางผมเนี่ยวะ นี่วะ 1 2 3หน่อสวยด้วย3 4ใช่ไหม5 6นู่น 7นี่ เยอะมากว่ะ ต้องย้ายที่ทางนะ พอมานะครับทางผม หน่อเบลอเลย หน่อใหญ่มากเลย วันนี้ก็น่าจะโลนะแซ่บ เป็นตันๆนะผมนะ ตอนนี้ไม่ตันละมันโพงแล้ว นี่หน่อนี่หน่อ เยอะมากครับผมหน่อ โอ้ยอะไรวะบอกเพื่อนมันจริงไม่เชื่อเนี่ย หน่อเบลอเลยหน่ออ้วนบิ๊กเลย แล้วนี่ครับ โอ้โหดูหน่อเบลอเลย อ่ะหนูหน่อเบลอเลย มีสองหน่อ นี่หน่อสองหน่อ ข้างล่างไม่มีนะ ต้นกลางกอเนาะ ต้น หน่อสี่หน่อ ก้อนนี้ก็ น่าจะมี เห็นเยอะไป โดยประมาณนั้น ก็ไม่มีอะไรมากนะ หาสเวดู พวกหน่อไม้นะผม กลิ่นน้ำหอมนะกลิ่นลูกไม้อะไรสักอย่าง ได้กลิ่นน้ำหอม เข้าป่าห้ามทักนะ อะไรก็แล้วแต่ที่ได้กลิ่นห้ามทักเขา โอ้โห ไม่ต้องรักครับ ไม่ชอบเนาะ ไม่ชอบรักเนาะนี่ กินจากหนังแล้วไม่ชอบรักเลยครับ โอ้โหนู่นนะ ชอบเลยฮะ ต้องมามีเยื่อใยกับผมนะ ผมไม่ชอบ ส่วนหน่อไม้ลวกแล้วฮะตามเคยฮะ ปีแล้วครับ มันจะมีขึ้นเป็นกังโกนะบางโกเยอะ ทางผมไม่ได้มานานแล้ว ทางสเวหา พักเคอผมนะหน่อไม้ผม โอ้ยแตนต่อย โอ้ แตนต่อยครับ โอ้ ได้ มันเจ็บเลยอะ อยู่ไหนวะ โอ้ เจ็บจี๊ดนะฮะ ไม่รู้อยู่ไหนนะ เจ็บจี๊ดเลย นัวกินนั่นแหละ ไหนวะ เจ็บเลย ขอกลับไปมุดถังใหม่นะวะนะ เจ็บจี๊ด โอ้โหนอนดูหน่อไม้นะ มันนองนะ เดี๋ยวหน่อไม้เจอไม่ไหวนะ เจ็บจี๊ดเลยนะผมนะนี่ โอ้ เจ็บจัด เจ็บจัดเลยนะ โอ้โหโคตรเจ็บอ่ะ นี่หน่อไม้ตอมเพียบเลย นี่ตายหมด โอ้เจ็บเลย นี่หน่อเลยนะ หน่อสองหน่อนะ ก่อนนี้ โอ้โห เจ็บมาก เจ็บเลย เจ็บจี๊ดเลย นี่หน่อนี้ โคตรใหญ่ ดูดิเห็นปะเต็มเลยนะมันนวล คนไหนชอบท้าทายมันนวลปะ หน่อส้มๆนั่นนะ เห็นไหมหน่อส้มๆเอ้ย เพียบเลยนะนู่นเต็มเลย แล้วดูทางเข้าที่ชันใช่ไหม ชันไม่ว่าไม่ได้หินนะแล้วก็หน้าผานะ สุดๆเลยนะครับผมนะ ใครชอบท้าทายขึ้นไปเลยนะครับผม ไปครับเดินทางต่อ นี่ ก่อนนี้3-4หน่อ1 2 3 4 5หน่อ ยาวหมดแล้วนะ ไม่ค่อยมีคนมาไงฮะเพื่อน นี่ก็ยาวแล้วหน่อ เจ็บพอหนึ่งทีนะผมนะ เรียบร้อยไปหนึ่งทีเมื่อกี้ นี่คืออะไรมูลสัตว์เหรอ ตัวอะไรกินมูลสัตว์มูล ตัวอะไรกินสักอย่างเนี่ยรากไม้นะ มันอยู่กลางทางนะผมนะ มันมูลสัตว์นะ ทางผมนี่ เหนื่อยจัดนะ เหมือนมีอะไรโดดข้างบนนะ แต่มันกระรอกนะ เฮ้ย โคตรเหนื่อยเลยเพื่อน แป๊บ เดี๋ยวเจอ ข้างบนครับผมนะ ตอนนี้ ก็เริ่มเย็นมากแล้วนะครับผม ผมก็จะขอเพื่อนนะครับผมนะ เดินทางกลับก่อนนะครับผมนะ ก็ต้องดูนะว่าคลิปหน้ามันพาเพื่อนๆนะฮะ ไป ที่ไหนต่อนะผมนะ ก็ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ผมนะ เพื่อที่เป็นกำลังใจในคลิปต่อนะครับผม วันนี้ก็ เราก็ขอ ไปก่อนนะครับผมนะ ปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมนะ โอ้โห แต่ตอนเมื่อยปวดมากนะ เนี่ยเจ็บเอวนะผม โห มันกัด ก็ตอนนี้ผมเดินทางกลับแล้วนะผมนะ ก็ EP หน้าจะพาเพื่อนไปที่ไหนก็รอติดตามชมนะครับผม เจอกันใหม่ EP หน้าครับผม บาย